สวัสดีค่ะ ก็มาดูต้นไซส์สามหมื่นกันนะคะ จาก เอ็ดวูด กรุ๊ป ไทยแลนด์ นะคะ ดูขนาดไซส์นะคะ อันนี้ถ้าลงดินก็แทงจั่นไปแล้ว นะจะมีบางต้นซึ่งในกระถางก็แทงจั่นไปนะคะ อันนี้คือพร้อมลงปลูกปุ๊บเนี่ยรากพร้อมที่จะเดิน จะแทงจั่นนะคะ ประมาณเดือน ธันวามกราในเรื่องของการซื้อเวลานะคะ ไม่ต้องรอถึงสามปี ในขณะที่เพื่อนปลูกมา ตั้งแต่เริ่มอนุบาลเตรียมหลุมนะคะ แล้วก็รอคอยก่อนจะถึงวันที่มันจะให้ผลผลิตใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า ปี ตรงนี้ก็คือตัดตอนไปเลยเพราะว่า สามถึงห้า ปีอยู่ที่อีทแล้วนะคะ สาม ปีอยู่ที่อีทแล้ว ก็ไปลงปลูกปุ๊บคุณก็รอแค่ปีเดียวเท่านั้นนะคะ ก็จะได้ผลผลิตแล้วก็ได้เก็บเงินคืนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะคะ ต่อต้นต่อปี เพราะฉะนั้นคุณลงทุน สามหมื่น นี่ไม่แพงเลย นะคะ ปีเดียวคุณได้ทั้งทุนและกำไรแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือทางเลือกทางหนึ่งที่เร็วที่สุดไม่ต้องรอคอย เหมาะกับคนที่ว่าเกษียณแล้วนะคะ ต้องการปลูกแล้วก็ให้ผลผลิตเร็วที่สุดไม่ต้องไปเลี้ยงไม่ต้องไปเริ่มต้นอยู่